เอ็นจอยอะเบิล คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย แอปและเว็บไซต์อ่านนิยาย บุ๊คเฟ่
บทที่ 19 เรียกค่าชดเชย 600 หยวน ฝ่ายหวังฉีหมิงแม้จะรู้สึกขัดเขินแทนที่กู้เซี่ยงหนานทำกับผู้ใหญ่เช่นนี้ แต่เพราะถูกพ่อสั่งไว้ ประกอบกับไม่อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวของอีกฝ่าย จึงได้แต่หันหน้าหนีทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ส่วนสามีของป้าหลิวเองก็ไม่กล้าโวยวายหรือใช้กำลังภายในสถานีตำรวจอยู่แล้ว เมื่อไร้ทางสู้ สองแม่ลูกจึงต้องจำใจคุกเข่าก้มหัวให้กู้เซี่ยงหนานครบ3ครั้งตามคำสั่ง กู้เซี่ยงหนานยอมรับคำขอโทษนั้นแทนหลิวซือเย่อย่างน้อยก็หวังว่าดวงวิญญาณของเธอจะได้ไปสู่สุคติจริงๆ และหวังคุนหมิงได้ตกลงเงื่อนไขการไกล่เกลี่ยกับเธอไว้แล้ว เรื่องที่แม่เฒ่าหลิวกับป้าหลิวคิดขายหลิวซือเยว่ให้หยวนเหลียงเป่าในราคา300หยวนนั้น เธอตั้งใจจะเรียกค่าชดเชยจากทั้งคู่คนละ300หยวนเช่นกัน โดยหวังคุนหมิงยินดีจ่ายเงิน600หยวนให้เธอล่วงหน้าแล้ว แต่กู้เซี่ยงหนานไม่ต้องการให้สองแม่ลูกใจโฉดลอยนวล หากไม่เจ็บเนื้อตัวเอง พวกมันคงไม่สำนึก เธอจึงยังคงเรียกร้องค่าเสียหายจากแม่เฒ่าหลิวกับป้าหลิวต่อไป เงื่อนไขในการไกล่เกลี่ยก็คือ พวกเธอสองคนต้องจ่ายค่าชดเชยให้ฉันคนละ300หยวน จ่ายครบเมื่อไหร่ ฉันถึงจะยอมถอนฟ้อง กู้เซี่ยงหนานประกาศอย่างเฉียบขาด ทันทีที่สิ้นเสียง สีหน้าของสองแม่ลูกก็เปลี่ยนไปในทันที อะไรนะ คนละ300หยวน แม่เฒ่าหลิวโอดครวญราวกับหัวใจแตกสลาย ป้าหลิวเองก็แทบทำใจไม่ได้ เธอแค่หวังค่าตอบแทนเล็กน้อยเล็กน้อย50หยวน สุดท้ายไม่เพียงแต่ต้องติดคุก ยังต้องจ่ายเงินอีก300หยวน รู้สึกว่าตัวเองช่างโชคร้ายเหลือเกิน กู้เซี่ยงหนานเดินเข้าไปใกล้ ใบหน้าแฝงรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ดวงตาเป็นประกายจนสองแม่ลูกรู้สึกขนลุกซู่ แม่เฒ่าหลิวอยากจะเข้าไปกัดกู้เซี่ยงหนานให้สะสม เด็กคนนี้ช่างใจดำ เพิ่งขุดเงินไปจากบ้าน600หยวน ตอนนี้ยังจะมาเอาอีก600หยวน ไม่กี่วันมานี้ พวกเธอสูญเงินไปให้เด็กคนนี้ตั้ง 1,200 หยวน แม่เฒ่าหลิวคิดแค้นใจ เด็กนี่คงกลับมาแก้แค้นพวกเธอแน่ๆ ทำไมสวรรค์ถึงไม่ส่งฟ้าผ่าลงมา ปลิดชีพนางตัวซวยจอมอาฆาตอย่างหลิวซือเว่ไปเสียที แม่เฒ่าหลิวกุมอกหายใจติดขัด ดวงตาเหลือกขึ้น ผู้เฒ่าหลิวเห็นภรรยาใกล้จะเป็นลม จึงประคองไว้พลางร้องขอความช่วยเหลือใครก็ได้ ช่วยด้วย เมียผมกำลังแย่ เฉินหยงฉีได้ยินเสียงเอะอะจึงรีบวิ่งเข้ามาดู ส่วนกู้เซี่ยงหนานยังคงนั่งนิ่ง พูดอย่างเฉยชาว่าไม่ต้องห่วงหรอก คนแบบนั้นน่ะ ตายยาก หวังฉีหมิงเห็นกริยาท่าทางเย็นชาของกู้เซี่ยงหนานก็ได้แต่ขบกรามแน่น หลิวซือเย่แม่เฒ่าหลิวเลี้ยงดูเธอมา เธอทำแบบนี้ใจร้ายเกินไปหรือเปล่า กู้เซี่ยงหนานไม่แม้แต่จะชายตาและหวังฉีหมิง ตอบกลับเสียงเรียบ ไม่เกี่ยวกับนาย หวังฉีหมิงโกรธจัดกำมือแน่น ทุบลงบนโต๊ะเหล็กในห้องขังอย่างแรง จนตำรวจที่อยู่ด้านนอกเดินเข้ามาดู เกิดอะไรขึ้น ตำรวจหนุ่มนายนั้นจำได้ว่าเป็นคนที่ไปที่หมู่บ้านต้าสู้กับซ่งเจ๋อซานวันนั้น หวังฉีหมิงรีบดึงมือกลับ หน้าเจื่อนเล็กน้อย ก่อนจะชี้ไปทางแม่เฒ่าหลิว คือว่า คุณตำรวจครับ แม่เฒ่าหลิวท่านอายุมากแล้ว เห็นลูกสาวถูกขังก็เลยใจเสีย ตำรวจมองตาม เห็นป้าหลิวกำลังประคองแม่เฒ่าหลิวที่ดูไร้เรี่ยวแรง เขาพอจะเดาได้ว่าอีกฝ่ายกำลังแกล้งทำ ตำรวจหนุ่มกระแอมเบาๆ ถ้าอย่างนั้นวันนี้คงไกล่เกลี่ยกันไม่ได้ ไว้ค่อยมาว่ากันใหม่วันหลังก็แล้วกัน ตอนนี้ผมขอพาลูกสาวคุณกลับเข้าห้องขังก่อน คำพูดนั้นทำให้แม่เฒ่าหลิวสะดุ้งสุดตัว รีบผละออกจากป้าหลิวทันที ไม่ได้ เธอจะยอมให้ลูกสาวต้องกลับไปอยู่ในนั้นอีกไม่ได้ แม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ได้ คุณตำรวจ ฉันไม่เป็นไรแล้ว คุยกันต่อได้ค่ะ เอาเข้าจริง ตอนนั้นแม่เฒ่าหลิวก็ไม่ได้แกล้งทำทั้งหมด เธอเกือบจะสิ้นใจเพราะความโหดเหี้ยมของหลิวซือเย่จริงๆ นั่นแหละ คิดแล้วก็ช่างน่าเวทนา เธอเลี้ยงหลิวอันอย่างดีมาตลอด ไม่เคยต้องลำบาก สุดท้ายลูกสาวกลับต้องมาติดคุก ยังต้องจ่ายเงินอีกตั้ง600หยวน แม่เฒ่าหลิวคิดแล้วก็สะอื้นให้ หลิวซือเย่เรามาคุยกันดีๆได้ไหม ลดราคาลงหน่อยได้หรือเปล่า กู้เซี่ยงหนานมองอีกฝ่ายอย่างรู้ทัน ไม่ได้ ฉันตั้งราคา600หยวนก็เพราะพวกเธอทำผิด ถ้ายังจะต่อรองอีก ฉันจะไปฟ้องเอาจากตาแก่คนนั้นอีก300หยวน รวมเป็น900หยวนเลย คิดดูให้ดี นี่ฉันใจดีกับพวกเธอมากแล้วนะ ถ้าตกลงกันไม่ได้ ฉันกลับเลยก็ได้ พูดจบก็ลุกขึ้นยืน ทำท่าจะเดินออกไป แม่เฒ่าหลิวกลัวว่าลูกสาวจะต้องถูกขังต่อรีบตะโกนอย่างลืมตัว ตกลงตกลง600หยวนก็600หยวน กู้เซี่ยงหนานยิ้มเยาะ ยีงั้นก็รีบไปเอาเงินมา ฉันจะให้คุณตำรวจช่วยร่างเอกสาร เราจะได้ลงชื่อและประทับลายนิ้วมือยืนยัน เรื่องวุ่นวายทั้งหมดก็จะได้จบลง สองแม่ลูกได้แต่พยักหน้ารับ ไม่กล้าแม้แต่จะเถียง หลังจากตกลงกันได้ ผู้เฒ่าหลิวกับเฉินหยงฉีก็รีบเดินทางกลับไปเอาเงินที่บ้านทันที ข่าวที่ว่ากู้เซี่ยงหนานเรียกเงิน600หยวน สร้างความตื่นตะลึงให้ทุกคนในบ้านเป็นอย่างมาก หลิวซือหร่านกำมือแน่น หลิวซือเย่นี่มันร้ายกาจจริงๆ ทั้งฉลาดและโกง ไม่มีอะไรน่าชื่นชมสักนิด ไม่กี่วันที่ผ่านมา หลิวซือเย่ก็สูบเงินจากครอบครัวหลิวไปมากกว่า1,000หยวนแล้ว ความสามารถในการหาเงินของเธอมันช่างน่าตกใจ ก่อนหน้านี้หลิวซือหร่านยังคิดหาโอกาสชวนที่บ้านให้ปู่กับย่าเอาเงินเก็บออกมา ให้พ่อกับแม่ไปเปิดร้านขายอาหารแถวโรงงานในเมือง ค่อยๆเก็บหอมรอมริบ แต่พอเห็นหลิวซือเย่หาเงินได้ง่ายๆแบบนี้ เธอก็อดรู้สึกอิจฉาไม่ได้ ผู้เฒ่าหลิวขมวดคิ้ว หันไปมองหน้าหวังฉีหมิง คุณชายหวัง คิดว่าเรื่องนี้ควรจัดการยังไงดี พ่อผมบอกว่า อะไรที่ใช้เงินแก้ไขได้ ก็ใช้เงินเถอะครับ แค่นั้นหรือครับ ผู้เฒ่าหลิวรู้สึกผิดหวังนิดหน่อย นึกว่าคู่หมั้นของหลานสาวคนโตจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่านี้เสียอีก ชายชราถอนใจเฮือกใหญ่ เดินเข้าห้องไปหยิบเงินเก็บออกมา ธนบัตรใบละ10หยวน ทั้งใหม่และเก่าปะปนกันไป ถูกรีดจนเรียบ นี่เป็นเงินที่เขาและภรรยาเก็บสะสมมาอย่างยากลำบาก การต้องเอาออกมาใช้แต่ละครั้งช่างเจ็บปวดยิ่งกว่าอะไร ผู้เฒ่าหลิวนับเงิน300หยวน ส่งให้ลูกชายคนโตหลิวซือชิง รีบไปสถานีตำรวจเถอะ พูดจบก็เดินเข้าห้อง ปิดประตูใส่หน้าลูกชายดังโครม หลิวซือชิงเก็บเงินอย่างดี แล้วรีบเดินทางไปที่สถานีตำรวจในเมืองทันที บ่ายวันนั้นหลังจากจัดการเรื่องเอกสารและเซ็นชื่อในข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อย กู้เซี่ยงหนานก็รับเงิน600หยวนแล้วเดินจากมา แต่นึกถึงใบหน้าของหวังฉีมิงแล้ว เธอก็เปลี่ยนใจเดินย้อนกลับไปหาเขาพร้อมกับซองจดหมายสีน้ำตาล นี่อะไร หวังฉีหมิงมองซองจดหมายอย่างงุนงง เงินที่พ่อของนายจ่ายให้กับพวกนั้น ฝากเอาไปคืนด้วยแล้วกัน ถือโอกาสนี้ ช่วยขอบคุณท่านแทนฉันด้วยนะ พูดจบ กู้เซี่ยงหนานก็เดินจากไป ปล่อยให้หวังฉีหมิงยืนงงอยู่แบบนั้น โดยมีสายตาของคนตระกูลหลิวจับจ้องมาเป็นตาเดียว คนที่เพิ่งเอาเงิน600หยวนไปจากพวกเขาคือกู้เซี่ยงหนาน แม่เฒ่าหลิวและป้าหลิว สองแม่ลูกรู้สึกเหมือนถูกเฉือนเนื้อเอาเลือด ความเกลียดชังทั้งหมดจึงตกอยู่ที่กู้เซี่ยงหนาน แต่ตอนนี้เงินไปอยู่ในมือของหวังฉีมิงแล้ว ความแค้นของพวกเธอก็เปลี่ยนไปด้วย มีคำกล่าวที่ว่าความกตัญญูเท่าเมล็ดข้าว ความแค้นเท่าถังข้าว สองแม่ลูกได้แต่เก็บความคับแค้นใจเอาไว้ พวกเขาทั้งโกรธและเสียใจหวังคุนหมิง ทั้งที่เขาเป็นคนจ่ายเงินชดเชยให้กับหลิวซือเย่ แต่สุดท้ายก็ยังปล่อยให้พวกเธอต้องเสียเงินก้อนนี้ออกไปอยู่ดี
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ